สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ ลดความดันโลหิต ต้านอนุมูลอิสระ ต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็ก แคลเซียมบำรุงกระดูก ประธานศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อ ปากน้ำ ขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์และสาธุชนทุกท่าน ร่วมปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจ ซินแส ธีรพัตณ์ เตชะชัยพัตน์ อาจารย์ใหญ่ ประธานศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อ ปากน้ำ ขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์และสาธุชนทุกท่านร่วมปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจ เนื่องในงานเทศกาลกินเจประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 24 ตุลาคม 2566 ในช่วงถือศีลกินเจเราสามารถปฏิบัติได้อย่างง่ายดายโดยการงดละเว้นเนื้อสัตว์ งดสิ่งอบายมุข งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และหันมานุ่งขาวห่มขาว ใครที่สนใจอยากจะทำบุญถือศีลกินเจ งดเว้นเนื้อสัตว์ปีละครั้ง เรามาปฏิบัติธรรมมาทำบุญไหว้พระสืบสานตำนานวัฒนธรรมกินเจไปด้วยกัน
กับสวัสดีสาธุชนทุกท่านและศิษยานุศิษย์ขององค์เทพเจ้านาจาซาไท้จื้อ เนื่องในเทศกาลกินเจ ถือศีลกินเจเวียนมาจบอีกวาระหนึ่งนะครับ เริ่มวันที่ 14 ถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2566 นะครับ ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์และทุกๆ ท่านนะครับ มาร่วมกันถือศีลกินเจ ละเลิกจากการเบียดเบียนเนื้อสัตว์นะครับ ถือศีลภาวนา นุ่งขาวห่มขาว เพื่อโผดแผ่สรรพชีวิตน้อยใหญ่ให้พ้นทุกข์ ยังไงขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านและศิษยานุศิษย์ขององค์เทพเจ้านาจา มาร่วมกันถือศีลในเทศกาลกินเจ 2566 นี้ ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่ เปิดโหมดซ่าท้าร้อน